ประตูหน้าบ้านหลังนี้นะครับเป็น ประตูอลูมิเนียมนะครับบานสไลด์เปิดคู่นะครับแล้วก็เป็นบานปิดตายสองนะครับผมเข้ามาแล้วก็จะเจอห้องโถทรงตัว L ใหญ่ๆเลยนะครับสามเมตรคูณหกเมตรนะครับผม ประกอบด้วยโคมโชว์สองจุดแล้วก็ฝ้าหลุมนะครับ ก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับเราแถมฟรีสองจุดนะครับผมไป สวัสดีครับพี่ร่อนกิตติศักดิ์การก่อสร้างนะครับดูแลสำนักงานใหญ่อยู่นะครับวันนี้เราจะพามาชมบ้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับกับฟังก์ชันสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำกับฟังก์ชันยกสูงหนึ่งเมตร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 นะครับผมก็ยกสูงหนึ่งเมตรเนี่ยบวกเพิ่ม สามหมื่น บาทนะครับไม่ได้แถมนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวบ้านกันเลยนะครับผม เริ่มจากด้านฝั่งซ้ายนะครับของเรานะครับเช่นเคยนะครับบริษัทของเราตกแต่งหินทรายนะครับโดยหลังนี้จะใช้เป็นหินสีแดงศิลาแลงนะครับผมเราก็จะมีให้เลือกหลายสีครับสีดำสีเขียวสีเทาสีขาวสีเหลืองก็ได้นะครับผม หลังนี้ลูกค้าเลือกใช้สีนี้เพราะว่าตัวบ้านเป็นสีป๊อกค่านะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสีอะไรครับน้องเต๋า สีสโนว์นะครับผมออกเป็นค้ำๆนิดนึงนะครับขาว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 ออกขาวหิมะอ่า ก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับก็แนะนำสีนี้ในการทาบ้านก็สวยดีนะครับผมมาดูบริเวณนี้นะครับ ตัวหน้าต่างของเราจะใช้เป็นบานเลื่อนสีนะครับผม อ่าเป็นอลูมิเนียมสีดำเงานะครับผมกระจกหนาห้ามิลสีดำนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบสีนี้เรามีให้เลือกอีกทีคือสีขาวเงานะครับแล้วก็มีกระจกสีใสใสเขียวดำชานะครับผม โอ้โหบ้านหลังนี้คุ้มไหมครับพร้อมเข้าอยู่ ของของทั้งแรง อ่านะครับต่อน้ำต่อไฟด้วยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม ตัวฟุตบาทคอนกรีตนะครับคอนกรีตที่เพพื้นตรงฟุตบาทเนี่ยเราแถมฟรีหนึ่งเมตรนะครับถ้าลูกค้าได้มากกว่าหนึ่งเมตรก็สามารถเพิ่มตังค์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินถอยไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับหลังคาของเราเป็นหลังคา ซี แพ็ค โมเนียของ เอส ซี จี นะครับถ้าลูกค้าอยากทาบ้านสีนี้กับหลังคา ที่ลูกค้ามองหาอยู่ตัวนี้เป็นคำแนะนำคือสีน้ำตาลอกแดงนะครับผม หลังนี้ใช้อิฐมวลเบาในการก่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะรวดเดียวเลยนะครับไปดูภายในกันนะครับผม เดินมาก็จะเจอราวเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมตัวนี้ก็แถมอยู่ในราคาบ้านนะครับผม อ่ะเราจะเดินขึ้นมาบันไดห้าขั้นนะครับหนึ่งเมตรนะครับผม มาเจอมุกหน้าของเราเป็นมุกระเบียงนะครับจะเป็นม้านั่งนะครับในส่วนของม้านั่งเนี่ยเราแถมฟรีนะครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าทำที่พิงเนี่ยจะมีเพิ่มตังค์นะครับก็เริ่มต้นที่เม็ดละ สองพัน บาทนะครับผมเราก็เลือกลายได้ครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูประตูหน้าบ้านกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ประตูหน้าบ้านหลังนี้นะครับเป็น ประตูอลูมิเนียมนะครับบานสไลด์เปิดคู่นะครับแล้วก็เป็นบานปิดตายสองนะครับผมเข้ามาแล้วก็จะเจอห้องโถทรงตัว L ใหญ่ๆเลยนะครับสามเมตรคูณหกเมตรนะครับผม ประกอบด้วยโคมโชว์สองจุดแล้วก็ฝ้าหลุมนะครับ ก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับเราแถมฟรีสองจุดนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอน ห้องนอนดูสักหนึ่งห้องก็ได้นะครับเป็นตัวอย่าง ห้องนอนของเรานะครับให้อะไรบ้างก็จะมีโคมซาลาเปาหนึ่งจุดดาวไลท์สี่จุดนะครับแล้วก็ปลั๊กหัวเตียงปลายเตียงนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยทุกห้องจะเหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูห้องนอนกันนะครับเนาะ ประตูห้องนอนของเราเป็นประตูลามิเนตนะครับผม วงกบเป็น ยู พี วี ซี ไม้เทียมนะครับลูกบิดเป็นก้านโยกเขาควายนะครับตัวนี้ก็มีราคากลางให้ถ้าพี่ๆสนใจ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งกันคือห้องน้ำกันนะครับ อันนี้จะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้วเข้ามาห้องน้ำก็คือเราปูกระเบื้องสุดฝ้าเพดานนะครับผม ก็เราก็จะมีรายราคากลางให้เลือกนะครับผมก็ลูกค้าเลือกเองนะครับหรือว่าจะซื้อในห้างโมเดิร์นเทรดก็ได้นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีอ่างล้างหน้า ชักโครกฝักบัว rain shower นะครับสามารถใช้อาบน้ำได้สบาย ของเราก็เป็นการปู slope ของห้องน้ำนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ไฟฟ้าตู้ตัดไฟเรานะครับตู้ตัดไฟของเราเป็นตู้ Safety Cut Consumer นะครับก็คือ ก็คือเป็นตู้กันช็อตกันดูดแล้วก็มีลูกสะกิดย่อยนะครับผมตัวนี้ก็จะเราแบ่งตามห้องนอนห้องน้ำห้องโถงนะครับผมเดี๋ยวเราขอฝากสาขากันนิดนึงนะครับเนาะ สำนักงานตอนนี้นะครับบริษัทมีสำนักงานให้บริการมากถึงสิบแปดสาขานะครับผมรองรับสี่สิบสี่จังหวัดนะครับมีทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับผม พร้อมกับโปรภาคเหนือนะครับสาสาขาใหม่สี่สาขานะครับอุตรดิตถ์ลำปางเชียงใหม่กำแพงเพชรนะครับก็รับทั้งภาคเหนือเลยครับก็ติดต่อมาได้นะครับก็คือมีโปรแอร์ทุกห้องน้ำอุ่นทุกห้องนะครับก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีมา present งานหรือว่าพาดูตัวอย่างบ้านประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามทุกท่านนะครับสวัสดีครับ